สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Most News ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาเรียนรู้ข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันกับดิฉันนิสนาวณีสอนค่ะ
ผมวิชัยวรธานีวงศ์ครับ
อพวช ได้จับมือร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ จัดทำอากรสแตมป์ชุดพิเศษขึ้นมานะคะสำหรับชุดนี้ค่ะเป็นชุดของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอย่างกบนั่นเองนะคะ
ฮะ
ซึ่งนอกจากในเรื่องของความสวยงามแล้วนะคะ คุณผู้ชมมีการใส่เทคนิคค่ะ เป็นสปอต ยู วี ที่จะทำให้ภาพนั้นสวยคมชัดมากยิ่งขึ้นลงไปในอากรสแตมป์ชุดนี้ด้วยค่ะ
น่าติดตามทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันนั้นทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เดินหน้าในการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะฮะที่เชียงใหม่ขอนแก่นและสงขลานะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปหลายๆคนจะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้ใน Most News ประจำวันนี้ค่ะ และช่วงแรกของเรานะคะ ติดตามข่าวสารกันใน Most on the Move ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกในช่วง Most on the Move นะครับกับโครงสร้างพื้นฐานซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศนะฮะด้วยเหตุนี้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงได้จัดตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเพื่อกระจายการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและระบบนวัตกรรมของประเทศสู่ระดับภูมิภาคและระดับท้องถิ่นครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพงษ์แพรสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เปิดเผยว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคได้ใช้ สาม จังหวัดในการนำร่องโดยร่วมกับมหาวิทยาลัยแกนนำซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแกนหลักนะครับและเครือข่ายในพื้นที่จัดตั้งการดำเนินงานได้แก่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแกนหลักดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายในพื้นที่ภาคเหนืออีก หก แห่งได้แก่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ซึ่งมีโครงการมุ่งเน้นนะครับก็คือโครงการนวัตกรรมข้าวไทยเพิ่มมูลค่าสู่ตลาดโลกและเน้นการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมหลักของพื้นที่ ส่วนอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่นมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นแกนหลักดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกสามแห่งก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีรวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่มีโครงการมุ่งเน้นก็คือโครงการยุทธศาสตร์สร้างมูลค่าเพิ่มในโซ่คุณค่าของอุตสาหกรรมไก่เนื้อในประเทศไทยและเน้นการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมหลักของพื้นที่ ในส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา มีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยแกนหลัก ดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายและหน่วยบ่มเพาะธุรกิจที่ดำเนินงานโดยภาคเอกชนในพื้นที่ภาคใต้ได้แก่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ภูเก็ต รวมถึงหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ มีโครงการมุ่งเน้นก็คือ โครงการยกระดับและการเพิ่มมูลค่าอุตสาหกรรมยางพารา และเน้นการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมหลักของพื้นที่ ทางนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพงศ์กล่าวต่ออีกว่า อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ท่านใดสนใจชมโมเดลอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคได้ที่งาน Technomart ไอ พี Innovation and Technology Expo หรือ ไอ พี ไอ เทค สองพันสิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานี่เองครับ
จากนี้ไปนะคะกระบวนการองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี คงจะกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยของเรานะคะกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนั่นเองค่ะมาดูเรื่องต่อไปนะคะข่าวนี้น่าจะถูกอกถูกใจค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสะสมสแตมป์นะคะอาจารย์เพราะว่าที่ผ่านมานะคะก็มีการจัดเป็นเอ่อเรื่องของอากรสแตมป์ในแต่ละชุดที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก
ใช่แล้วฮะ อืม ใช่ ครับ
สำหรับล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเป็นการจับมือร่วมกันค่ะระหว่างองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช รวมไปถึงค่ะบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดจัดสร้างตราไปรษณียากรที่ระลึกชุดสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะที่ประกอบไปด้วยนะคะสัตว์ในตระกูลกบค่ะอาจารย์คนที่ชอบกบนี่น่าจะถูกใจยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ อืม <laughs> ฮะ
ก็มีการเปิดตัวกันไปค่ะคุณผู้ชมที่พิพิธภัณฑ์วิทยาธรรมชาติวิทยาอพวชเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะคุณสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช ได้กล่าวว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะที่มีการจัดทำสแตมป์ชุดนี้ขึ้นมาเพราะเป้าหมายของอพวชก็คือการพยายามทำให้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นมีความแพร่หลายโดยการทำสแตมป์ก็จะทำให้คนทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะได้รู้จักสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมากยิ่งขึ้นเวลาที่ส่งจดหมายไปที่ใดนะคะคนที่ได้รับค่ะก็จะได้เห็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกของไทยผ่านทางสแตมป์สำหรับสแตมป์ชุดดังกล่าวนะคะก็เป็นภาพสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสี่ชนิดด้วยกันที่พบเห็นได้ในประเทศไทยของเราสี่ชนิดที่ว่านั้นค่ะก็คือคางคกหัวราบอึ่งไกลหัวแหลมปาดและกบบัวซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการนำภาพสัตว์เหล่านี้มาทำเป็นสแตมป์ในส่วนของความพิเศษของสแตมป์ชุดนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือการใช้เทคนิค Spot ยู วี บนตัวสัตว์จะทำให้ภาพมีสีสันที่สดใสดูสมจริงเพิ่มความมีชีวิตชีวาค่ะให้กับสัตว์ทั้งสี่ชนิดด้วยกันซึ่งผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถจะเป็นเจ้าของสแตมป์ชุดนี้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปในราคาดวงละ ห้า บาทค่ะสำหรับแผ่นชีทที่ระลึกนะคะจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทและซองวันแรกค่ะจำหน่าย สามสิบเอ็ด บาทรวมถึงยังได้ทำนำนิทรรศการสแตมป์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์หลายชนิดนะคะมาจัดแสดงร่วมอีกด้วย ทางด้านคุณสมรักเหมวิมลค่ะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะคะ ท่านบอกว่าได้ตั้งใจทำสแตมป์ให้เป็นเหมือนกับบันทึกเรื่องราวของสัตว์ชนิดต่างๆ เป็นการปลูกฝังเยาวชนค่ะ ในการอนุรักษ์และก็รักธรรมชาติ โดยก่อนหน้านี้ก็มีการจัดแสดงสแตมป์นะคะ ชุดอื่นๆ อย่างเช่น นกแมลงงู สัตว์คุ้มครอง แล้วก็สัตว์ป่าค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็นับว่าเป็นครั้งแรกค่ะในการทำสแตมป์สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ ซึ่งก็มีความน่าสนใจ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่พบได้ทั่วไป และตลอดช่วงชีวิตนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปอย่างสิ้นเชิง ในการจัดพิมพ์สแตมป์ในครั้งนี้ค่ะ ท่านบอกว่ามีการใช้เทคนิคการพิมพ์แบบเคลือบสปอต ยู วี ที่จะทำให้สแตมป์นั้นมีสีสันที่สดใส แล้วก็สวยสมจริง มีชีวิตชีวานะคะ เหมือนสัตว์นั้นมีชีวิตอยู่บนสแตมป์จริงๆไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของคุณสมรักกันค่ะ
แล้วบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับก็อยากจะทำสแตมป์ให้มันค่อนข้างจะหลากหลายนะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ทำสแตมป์ชุดหนึ่งละที่เป็นชุดของนกเขานะครับเป็นนกสี่ชนิดด้วยกันนะครับนี่พอมาถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราก็ดูว่า มันก็น่าจะทำให้เป็นเรื่องของสแตมป์ชีวิตสัตว์ที่มันต่อเนื่องนะครับก็มาดูว่าเออชีวิตของกบเนี่ยก็น่าสนใจนะสัตว์สะเทินน้ำสัตว์บกชุดนี้ก็เป็นน่าสนใจแล้วก็ได้มีการปรึกษากันกับทางพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติตรงนี้นะฮะก็ทางนี้ก็ให้ข้อมูลเราอย่างดีเลยแล้วก็เราก็เลือกกบทั้งสี่ชนิดตรงนี้มาก็ที่ที่ที่เราได้เห็นกันนะครับก็คือเป็นคางคกหัวราบตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี ปาดเขียวนะครับแล้วก็มีอึ่งอ่างเออเดี๋ยวนะเป็นเป็นอึ่งอึ่งกลายอึ่งกลายหัวแหลมนะครับรวมทั้งไอ้ตัวสุดท้ายก็คือกบบัวดวงสแตมป์ดวงเล็กๆนะเราอาจจะมองว่ามันเหมือนกับไม่มีค่าแต่จริงๆแล้วกว่าจะผลิตสแตมป์แต่ละชุดออกมาได้เนี่ยเราจะต้องค้นคว้าหาความรู้เนี่ยมากมายเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ใส่รายละเอียดนะเราใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด ในสแตมป์ทุกๆดวงนะครับเพื่อให้สแตมป์ทุกดวงเนี่ยออกมาแล้วมีคุณค่ามีความรู้นะครับสามารถที่ผู้ที่สนใจเก็บสะสมเนี่ยสามารถจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถจะศึกษาเพิ่มเติมได้ว่า ดวงสแตมป์ที่เราออกมาเนี่ยนะครับเรา ให้รายละเอียดอะไรกับกับชีวิตเราบ้างนะคือสามารถจะไปใช้ในเรื่องของการเรียนรู้นะในชีวิตประจำวันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับตรงนี้ก็คือเรื่องที่ผ่านสแตมป์ออกมาครับ
อย่างไรก็ตามนะคะในการจัดทำสแตมป์ในครั้งนี้ทางอพวชค่ะก็ได้ส่งนักวิชาการที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางประกอบไปด้วยคุณสัญชัยเมฆฉายคุณวัชระสงวนสมบัติและคุณยุทธพงศ์รัศมีซึ่งก็ไปช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของข้อมูลค่ะก็จะทำให้คนทั่วไปได้เห็นความสำคัญของสัตว์กลุ่มนี้ในระบบนิเวศรวมไปถึงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะก็มีความมุ่งหวังว่าทางอพวชและไปรษณีย์ไทยจะร่วมการสร้างสรรค์สแตมป์ในแบบต่างๆโดยเฉพาะการให้ความรู้ทางด้านธรรมชาติวิทยาเป็นการกระตุ้นนะคะให้กับผู้ที่สนใจค่ะได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
งานนี้ต้องบอกว่าคนที่รักการสะสมสแตมป์ต้องไม่พลาด และผู้ที่สนใจก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับการเฝ้าระวังพายุโซนร้อนรามสูรนะครับ ว่าตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นหรือไม่ และมีการเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด เรามาติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยครับ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ดร.รอยนจิตดอน ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรองค์การมหาชน หรือ สสนก กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่าจากการตรวจสอบสภาพอากาศโดยแบบจำลองสภาพอากาศหรือ วาร์ป ร่วมกับแบบจำลองสมุทรศาสตร์ หรือที่เรียกกันว่าแบบจำลองคู่ควบในเบื้องต้นพบว่าเวลานี้พายุโซนร้อนรามสูรมีกำลังแรงขึ้นอยู่ที่ระดับ สาม จากเดิมที่มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศจีนในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กรกฎาคม ประกอบกับช่วงเวลานี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่มหาสมุทรแปซิฟิกที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศบังกลาเทศก็ยังแรงอยู่ โดยหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะคอยดึงให้พายุโซนร้อนรามสูรนั้นลงต่ำมากว่าเดิม หรืออยู่ระหว่างประเทศไต้หวันและฮ่องกง ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นจะยิ่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากขึ้น ก็คือจะทำให้พื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคกลาง มีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น โดยในพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะส่งผลดีก็คือจะทำให้มีการเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนสิริกิติ์มากยิ่งขึ้น ผู้อำนวยการสสนกกล่าวว่าจากเดิมที่พายุโซนร้อนรามสูรเข้าสู่ประเทศจีนแล้วนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์นั้นมีกลุ่มเมฆเกิดขึ้น แล้วก็จับตามองต่อไปนะครับว่ากลุ่มเมฆกลุ่มนี้นั้นจะกลายเป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนต่อไปหรือไม่ ถามว่าในปีนี้ประเทศไทยและภูมิภาคในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีพายุเกิดขึ้นกี่ลูก ดร.รอยนกล่าวว่าจากการตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำทะเลในปีนี้ก็พบว่ามีความใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นมีพายุเข้ามาทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลูก แต่มุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงเพียงแค่ สอง ลูก แล้วก็ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นมีการก่อตัวของพายุทั้งหมด สามสิบห้า ลูก เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง หนึ่ง ลูก ยังคงจำกันได้นะครับ นั่นก็คือพายุโซนร้อนอูซางิเนี่ยเองนะครับ ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของฟ้าฝนในปีนี้ประเทศไทยมีอะไรน่าตื่นเต้นหรือไม่ ดร.รอยนกล่าวว่าคงต้องจับตาดูกันเป็นระยะยังบอกไม่ได้ อย่างไรก็ตามมีข้อที่น่าสังเกตก็คือทางนาซาเคยออกมาบอกว่าปีนี้อาจจะเป็นปีแห่งเอลนีโญ แต่ว่าประเทศจีนก็มีฝนตกชุก ซึ่งหลายคนอาจจะงงๆกับปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ เพราะว่าหากว่าเป็นปีแห่งเอลนีโญอากาศจะต้องค่อนไปทางร้อนและแห้งแล้งแต่เวลานี้เมื่อวัดอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรซึ่งเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะบอกได้ว่าเป็นเอลนีโญ ซึ่งจะมีปรากฏการณ์ร้อนแล้ง หรือจะเป็นลานีญาซึ่งจะมีปรากฏการณ์ฝนตกชุก ก็ปรากฏว่าการวัดอุณหภูมิน้ำในทะเลนั้นมีตัวเลขแนวโน้มไปทางปรากฏการณ์เอลนีโญค่อนข้างสูงครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีแนวโน้มว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทางด้านผู้อำนวยการสสนกกล่าวเพิ่มเติมว่า ถ้าถามว่าเป็นวิกฤตหรือว่าเป็นความผิดปกติหรือไม่ก็ตอบได้ว่าปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ไม่บ่อยครั้งนัก และก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองนะฮะ เพราะว่าบางส่วนนั้นอาจจะมีปัญหามาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ หรือว่าภาวะโลกร้อนก็เป็นไปได้ครับ
อืมค่ะก็คงต้องติดตามข่าวสารกันให้ดีนะคะ
ใช่ครับ
ว่าสำหรับในเรื่องของเอ่อพายุฝนฟ้าคะนองหรือแม้แต่อากาศแล้งนะคะจะเกิดขึ้นในภูมิภาคใดของประเทศไทยของเราบ้าง
ถูกต้องครับ
นะคะเอาละค่ะก็ไปดูกันนะคะคุณผู้ชม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะทางสวทชค่ะก็จะมีการจัดแสดงผลงานวิจัยที่มีศักยภาพพร้อมต่อการลงทุนในธุรกิจจริงงานนี้นะคะใช้ชื่อว่า ไอ พี Innovation and Technology Expo สองพันสิบสี่ ค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า สวทช ค่ะ จะมีการนำผลงานวิจัยที่มีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีศักยภาพพร้อมต่อการลงทุน มาจัดแสดงไว้ภายในงาน ไอ พี Innovation and Technology Expo สองพันสิบสี่ ค่ะ โดย สวทช ได้ร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา เครือข่ายองค์กรบริหารงานวิจัยแห่งชาติ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และเครือข่ายพันธมิตรจัดงานขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ ที่มีการรวบรวมผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมเทคโนโลยี ทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อการลงทุน และใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะคะ เข้ามาอยู่ภายในงานเดียวค่ะ ทางด้านของท่านดรสุรพิษลอยกุลนันท์ค่ะ หนึ่งในทีมวิจัยจากห้องปฏิบัติการยาง หน่วยวิจัยโพลิเมอร์ ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือว่า เอ็ม เทค สวทช ได้กล่าวถึงการพัฒนาเทคโนโลยีกระบวนการกราสที ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลงานวิจัยเด่นของ สวทช ท่านบอกว่ากระบวนการดังกล่าวนะคะ สามารถแยกเนื้อยางคุณภาพดี และสารอนินทรีย์ที่มีองค์ประกอบของธาตุอาหารที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช ออกมาจากกากตะกอนของเสียหรือว่าขี้แป้งได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พร้อมสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ซึ่งก็จะช่วยลดมลพิษที่เกิดจากตะกอนของเสียในโรงงานผลิตน้ำยางข้นหรือว่าขี้แป้ง และลดผลกระทบนะคะที่มีต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้เทคโนโลยีดังกล่าวค่ะ ก็จะช่วยแยกเอาเนื้อยางออกจากขี้แป้งได้ถึงร้อยละสามสิบ และสามารถแยกเอาสารอนินทรีย์นะคะ ออกมาได้อีกถึงร้อยละเจ็ดสิบด้วยกัน โดยเนื้อยางที่ได้นั้นก็มีคุณภาพดีค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยทันที ส่วนสารอนินทรีย์ที่มีความบริสุทธิ์สูงนะคะ ก็พบว่ามีฟอสฟอรัส โพแทสเซียมค่ะ แล้วก็ไนโตรเจน จึงสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ย หรือว่าอาจจะนำไปปรับปรุงนะคะ ต่อการผลิตเป็นเซรามิกได้ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มจุดขายสำหรับการแข่งขันในอนาคตให้กับประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปร่วมงาน ไอ พี Innovation and Technology Expo สองพันสิบสี่ ได้นะคะ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่ไบเทคบางนาค่ะ
ครับก็เริ่มกันตั้งแต่วันนี้แล้วนะฮะดังนั้นงานดีๆแบบนี้ต้องไม่พลาดนะครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
อ่าครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าคุณแนนก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพวกเรากัน จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ